สวัสดีนะครับทุกท่าน อี พี นี้จะพูดถึง แพทย์คนหนึ่งซึ่งทำงานอยู่ด่านหน้าแล้วก็ได้ โพสต์แสดงความอัดอั้นตันใจ ระบายความอึดอัดใจพร้อมกับ ความตั้งใจ อันแน่วแน่ ว่าจะไม่ยอมลดตัวลงไปรับใช้ อภิสิทธิ์ชนหรือว่าทหารที่ทำตัวเหมือนเปรตขอส่วนบุญ นะครับซึ่งนายแพทย์คนนี้เปรียบเทียบบอกว่าเหมือนเปรตขอส่วนบุญ นะครับนายแพทย์คนนี้ใช้ชื่อว่า แพทย์ประจำบ้านได้โพสต์ไว้เมื่อสี่ชั่วโมงที่ผ่านมา ต้องขออนุญาตนะครับ บอกว่าเรียน แพทย์ผู้ร่วมงานทุกท่านครับ ในฐานะที่ผมเป็นแพทย์ประจำบ้าน มีหน้าที่ดูแลผู้ป่วยที่หลายครั้ง มีความเร่งด่วนฉุกเฉิน ผมขออนุญาตประกาศตรงนี้เลยว่า นับจากนี้เป็นต้นไป ผมจะดูแลคนไข้ทุกคนเหมือนกันไม่ดูแลคนไข้คนใดเป็นพิเศษเนื่องจากเป็นอภิสิทธิชนที่ใครฝากมาก็ตาม แต่เดิมผมอาจจะช่วยดูแลให้เร่งดำเนินการให้เร็วให้ เพราะผมเกรงใจผู้ใหญ่ แต่นับจากนี้เป็นต้นไปไม่มีอีกแล้วถ้าใครอยากให้พวกอภิสิทธิชนได้แซงคิวหรือได้เร็วก็มาทำเองหรือหาคนอื่นไปทำ ต่อให้เป็นพ่อแม่หรือ ลูกเมีย ผมก็ไม่ทำให้ ต่อให้เป็นพ่อแม่ หรือลูกเมียผมก็ไม่ทำให้เรียงตามความเร่งด่วนเท่านั้น เด็ดเดี่ยวมากนะฮะ และเหตุผลที่ผมแสดงออกเช่นนี้คือในช่วงโควิดที่ผ่านมามันแสดงให้เห็นแล้วว่าพวกอภิสิทธิชนทั้งพลเมืองและทหารไม่เคยเห็นหัวเราเลย พวกอภิสิทธิชนทั้งพลเมืองและทหารไม่เคยเห็นหัวเราเลยแต่ยังทำตัวเหมือนเปรตขอส่วนบุญ ที่พวกเราอุตส่าห์เรียกร้องมา ผมจะปฏิบัติตามนี้จนกว่าจะมีความชัดเจนว่าวัคซีน ไฟเบอร์วาย ไฟเบอร์นั้นกระบะรถ จริงๆผมแกล้งพูดผิดนะคุณ ผมอยากให้ทุกคนอารมณ์ดีฮะ <laughs> ต่อนะ ผมจะปฏิบัติตามนี้จนกว่าจะมีความชัดเจนว่าวัคซีนไฟเซอร์ที่ได้มาให้บุคลากรทางแพทย์และประชาชนกลุ่มเสี่ยงเท่านั้น เริ่มต้นที่แพทย์ประจำบ้านผู้ร่วมงาน หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คน ทุกคนต้องได้วัคซีนที่ตนเองตั้งใจเลือกไว้ ต้องไม่มีอภิสิทธิ์ชนเอาไฟเซอร์ที่ได้มาในครั้งนี้เอาไปให้ตนเองพ่อแม่พวกพ้องหรือ คนใน คนในปกครองของพวกมันแต่อย่างใดด้วยความเคารพนายแพทย์ปณิธานสมมาตรแพทย์ประจำบ้านปรบมือครับ ปณิธานเด็ดเดี่ยวตั้งมั่นดีมาก นะครับต้องขอคารวะจิตใจ อันสูงส่งเลยทีเดียวนะครับ คืออยู่ด่านหน้าก็ถือว่าเสี่ยงมากแล้วใช่ไหมคุณ ก็ถือว่า เสียสละมากแล้ว นะครับ แต่ความเด็ดเดี่ยวของ นายแพทย์ท่านนี้ต่อให้เป็นพ่อแม่ ญาติพี่น้องหรือว่าลูกเมียถ้าเป็นอภิสิทธิ์ชนก็ไม่ทำให้ ต้องเรียงตามลำดับความสำคัญความเร่งด่วนเท่านั้นนั่นก็คือ แพทย์กลุ่มเสี่ยงที่อยู่ด่านหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบสามคนต้องได้รับวัคซีนที่ตนเองเลือกไว้ นะครับ ขอคารวะจิตใจของนายแพทย์ผู้นี้ที่สูงส่งนะครับขอคารวะครับผม แล้วก็สำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้ว พบกัน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับทุกท่าน